นี่แสดงว่าแกก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม ว่าเสี่ยสมเกียรติต้องการอะไรจากฉัน
ใช่ ถึงฉันจะรู้เรื่องราวของเสี่ยสมเกียรติหลายๆเรื่อง แต่ฉันไม่เคยรู้เรื่องราวอะไรของแกเลย
ไม่ว่ามันต้องการอะไรจากฉันก็ตาม มันเป็นคนทำให้ครอบครัวฉันชิบหายวิบัติ มันไม่มีทางลอยนวลอยู่ได้นานหรอก
เท่าที่ฉันรู้มา มันยังมีคนที่อยู่เบื้องหลังเสี่ยสมเกียรติ และมันมีอิทธิพลมาก ฉันว่านะ มันต้องการอะไรบางอย่างจากแก
ฉันไม่มีอะไรให้มันหรอก นอกจากชีวิต แลกชีวิต
ไม่ล้ม
นี่คุณ เก่งมากนะที่ยังจำทางได้
คนอย่างฉันโง่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
หมด บอกผมทีได้ไหม ผมยังไม่ตาย
ถ้าตายแล้วจะแบกมาที่นี่ให้มันเหนื่อยทำไมล่ะ
ผมคิดว่าผมไปเห็นไอ้หินกับไอ้ลม ไปดีกันในนรกซะอีก
โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ ยินดีต้อนรับกลับมาเป็นเพื่อนกันอีกทีนะเว้ย
BUGABOO อินเตอร์